คุณนันก่อนคุณนันเห็นบอกว่าเป็นไทรอยด์เป็นพิษ
ค่ะ
เป็นขั้นไหนยังไงครับอาการเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ เหนื่อยง่ายค่ะ แล้วก็ หายใจไม่อิ่ม
หายใจไม่อิ่มคือ ไม่เต็มปอด
ใช่ค่ะ
ทราบตอนปีไหนยังไงครับ
อ๋อปี37
ปี 37ประมาณเกือบ20
นานค่ะ
ปีที่แล้ว ประมาณได้นะฮะประมาณนั้นอ่ะฮะ
ได้ เป็นนานมากแล้วมันก็ไม่หายอะ
เป็นนานมาก แล้วไปหาหมอไหมครับ
หา <laughs> กินยาจนไม่อยากกินกินยาอยู่ติดติดกัน2 ปี
มีอาการอย่างอื่นอีกไหมฮะนอกจากเหนื่อยง่าย
แล้วก็ เหมือน hyper ไม่ค่อยนอน
นอนไม่หลับหรือว่าไม่ค่อยนอน
ใช่ ไม่มันไม่อยากนอนต้องทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นอนมันก็ไม่อิ่ม เหมือนกับว่านอนหลับไม่
หมายถึงว่าไม่ค่อยง่วง
ซึ ใช่
อู้ดีจังเลยนะฮะ
<laughs> ไม่ดีอ่ะ <laughs> มันทำให้เราเหนื่อยอ่ะ
คือเหนื่อยก็ไม่เหนื่อยอ๋อเหนื่อยใช่เหนื่อย
ถ้าเราไม่ได้พักผ่อนไง
อืมอือฮึ
มันก็จะทำให้เราเหนื่อย
ครับอาจารย์ครับไทรอยด์เป็นพิษนี่เกิดจากสาเหตุอะไรครับ
ค่ะก็อาจจะมี2-3สาเหตุ สาเหตุแรกก็อาจจะเกิดจากระบบภูมิคุ้มกัน
ครับ
ที่ไปกระตุ้นให้ต่อมไทรอยด์ทำงานมากกว่าปกติ ก็คือหลั่งสาร ไทรอกซินชนิดที่3และที่4ออกมาเยอะกว่าปกตินะคะอันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่ง
อืม
อีกสาเหตุหนึ่งก็อาจจะเกิดจากการอักเสบ
อืมอืม
การอักเสบมีการ อาจจะติดเชื้อและมีการอักเสบ มันก็จะหลั่งสารมากกว่าปกติ
ครับ ครับ
อีกสาเหตุหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่ามีเป็นซีสขึ้นมาต่อมไทรอยด์ใหญ่ขึ้นมา
อืม
มันก็จะหลั่งสารเยอะกว่าปกตินะฮะ
อ่าฮะเป็นโรคพันธุกรรมไหมครับ
บางทีก็มีส่วนนะคะสำหรับไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยคือตอนนี้หลายๆโรคเราก็เพิ่งทราบว่ามันมีส่วนเหมือนกันเกี่ยวกับพันธุกรรม
อืม มันต่อเนื่องกันนะฮะ
นะคะ ค่ะ อาการก็จะเกิดขึ้นหลายอย่างแบบที่พูดมานะคะ
เออคุณนัน
คือจะเหนื่อยง่ายนอนไม่หลับคือ ฮอร์โมนไทรอกซินชนิดที่3ที่4เนี่ยมันใช้ในการเผาผลาญพลังงานนะคะทำให้เกิดพลังงานขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้ามันเยอะเกินไปอันนี้ก็จะทำให้นอนไม่หลับร่างกายเป็นแบบยังไงอะ
ครับอืม
มันรู้สึกตื่นตัวตลอดเวลา
คือ alert ตลอด
ค่ะ
อ่าเหมือนคนไม่ง่วง
แล้วก็
ค่ะ
แล้วก็ทานเก่งมาก
อ่าทานจุ
ใช่ค่ะ ค่ะเพราะว่ามันอาหารที่ทานเข้าไปมันถูกเผาผลาญ สร้างเป็นพลังงานค่ะเพราะฉะนั้นก็จะหิว
ผานเร็วเผาผลาญเร็วใช่ไหมฮะ อืม
แต่หิวกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน
ค่ะไม่อ้วนค่ะ
ค่ะ
แล้วมีผลด้านอื่นไหมฮะ เช่นไม่สบายง่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยมีไหมฮะ
อืมไม่เป็นนะ
ไม่เป็นเลยเลย
ค่ะไม่เคยเป็นอะไรเรื่องจากโรคนี้ค่ะ
จริงๆถ้าเป็นเยอะๆอะนะคะ
อืม
อันนี้อาจจะไปหาหมอทันแล้วก็ได้ยาที่คุมนะคะจริงๆไทรอยด์เป็นพิษนี่อาการที่เด่นชัดก็คือตาโปนนะคะ
อ๋อ
ตาจะโปนนะฮะ
ที่จะเห็น
เมื่อปี37
ค่ะ
38บวมนะคะ
บวมแบบ
ค่ะ
เหมือนเป็นปลาทองอย่างนั้นป่ะฮะอาจารย์ครับ
บางคนก็ออกมาใหญ่ค่ะวันนี้แล้วแต่
ไม่ขนาดนั้นนะคะแต่ ว่ามีคนที่อยู่ใกล้ๆตัวบอกว่าเออเธอเป็นอะไรตาเธอบวมบวม
อ๋อ
อันนี้ก็แล้วแต่อาการที่เกิดขึ้นนะคะถ้าอาการยังไม่เยอะมันก็ไม่ได้บวมเยอะแต่ถ้าเยอะก็จะตาโปนโตนะคะ
อืมอืม ครับ
มีใจสั่น
อืม
มือสั่นอะไรแถวๆนี้นะคะ
ค่ะเป็นค่ะ
เป็น
เหงื่อ
เป็น
ใช่ไหมฮะ
ออกเยอะอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นค่ะ
เหนื่อยง่าย
ค่ะ
ค่ะเหนื่อยง่าย
หายใจเร็วหายใจเร็วถูกไหมฮะเออเพราะว่าหายใจได้ทีละนิดเพราะว่าเหมือนปอดหายใจได้ไม่เต็มปอด
ใช่ค่ะถูกค่ะ แล้วก็คือ ติดยาดมจะต้องแบบเหมือนต้องมียาดมช่วย
อ๋อก็เสียบุคลิกภาพเหมือนกันนะฮะ
โอ้เสียหลายอย่างค่ะไม่มีใครอยากอยู่ใกล้เพราะว่ากินเก่งมากกินเก่งแบบเห็นใครเห็นผอมๆบอกว่าเออเดี๋ยวเราจะพาไปเลี้ยงพอเห็นกินหนเดียวก็หายกันหมดเพราะว่าเรากินเก่ง
เออ คือกินทานเก่งนี่ไม่เป็นไรแต่ทานแล้วมันเหมือนกับ
กินเก่งมาก
มัน
มันเฉยๆมันไม่ได้ว่ามันอิ่มนะมันก็ทานได้เรื่อยๆอะค่ะ
อืม อืม คือทานจุไปได้เรื่อยๆอ่าอ่าฮะอ่ะแล้วสุดท้ายใครเป็นคนแนะนำแล้วก็บอกว่าบิมเนี่ยสามารถช่วยได้
ค่ะ อืม บีมนี่ เพื่อนๆนะคะที่
ครับ
เข้ามาในเอเชียนไลน์เนี่ย
อืมอืมเขาบอกว่ายังไงบ้างครับ
เขาบอกว่ามีตัวสุขภาพ
แล้วได้เริ่มทดลองทานยังไงครับ
อ๋อ <laughs> เริ่มทดลองหนึ่งกระปุกแรกก็ทานนานมากเพราะว่ากลัวจะเหมือนแบบยี่ห้ออื่นไง
ทานนานมาก
เพราะว่าปกตินี่นะจะต้องทานเช้า2 เม็ด
อ่าฮะ
เย็น2 เม็ด
อ่าฮะ
ก็2 เม็ดแล้วก็หายไปหลายๆวัน <laughs> แล้วก็มาเริ่มใหม่
อ๋อ2 เม็ดแล้วก็หายไป
<laughs> ค่ะ
แล้วก็กลับมาเริ่มใหม่
ใช่
มันก็ไม่ดีขึ้นสิฮะ
มันก็ไม่ดีขึ้นอ่ะแต่ว่าเพื่อนก็ให้กำลังใจบอกลองสิอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วนันก็ทำตามเพื่อนบอกก็หนึ่งกระปุกแรกก็รู้สึกว่า ดีขึ้นนะ
อือฮึ
อืม ก็รู้สึกว่าสดชื่นขึ้น
อ่าฮะ
หายใจอิ่ม
อ่าอ่าฮะ
แล้วก็ไม่ค่อยเหนื่อย
มีการไปตรวจกับคุณหมอต่อไหม
ตรวจค่ะก็ยังมีอยู่
หลังจากพอทานกระปุกแรก
ค่ะยังมีอยู่
อ่าฮะ อ่ากระปุกแรกไปทาน
ไม่ใช่ว่าเราไม่มีค่าไทรอยด์เลยยังมีอยู่
ครับ
แต่ไม่เยอะมากคุณหมอบอกไม่เยอะมาก
อืม
อืม
แต่พอทานไปกระปุกแรกแล้วเป็นยังไงฮะ
ก็ต่อเนื่องเรื่อยๆแล้วก็ทานมาเรื่อยๆ
ค่ามันลดลงไหมฮะ
ค่ะลง
เริ่มมาเห็นผลตอนเมื่อไหร่
เริ่มเห็นผลตอนเดือนเมษา ว่าเรา
หลังจากทานไปแล้วเท่าไหร่ฮะ
ประมาณ2 กระปุก
ประมาณ2กระปุก
ค่ะ
ผลที่ได้คืออะไรฮะ
ก็คือ ไม่เหนื่อยอ่ะ
สดชื่นขึ้น
ค่ะสดชื่นขึ้นเยอะ
หายใจได้เต็มปอดมากขึ้น
อ๋อค่ะเต็มปอด
แล้วอาการ
ขึ้น บันไดได้แบบ
หอบ
ไม่เป็น
ไม่เป็น
ค่ะ
อันนี้แสดงว่าเฝ้าดูพฤติกรรมของตัวเองไว้ตลอด
เส้น จะดูโดยการขึ้นบันได สะพานลอยเซ็นทรัล
อ๋อสังเกตจากการเดินข้ามสะพานลอย
<laughs> เพราะว่าสูงมากขึ้นไม่เคยได้สักทีขึ้นแล้วต้องหยุดเพราะว่าหอบ
อ๋อขึ้นรวดเดียวไม่ได้เลย
สะพาน ไม่ได้ค่ะไม่ได้
พอเจอชันพักต้องพักก่อน
พัก 3-4 ขั้นพักแล้ว
แต่หลังจากทานไปสองกระปุก
ค่ะ
สามารถเดินรวดเดียว
ลอง ได้ค่ะ ไม่เป็นไร ก็รู้ว่ามันคงดีขึ้น
เออ
แล้วก็ลองพอมาเมื่อเดือนประมาณเดือน ตุลาไปปฏิบัติธรรมที่
ครับ
เมืองกาญ
อืมอืม
ของแม่บงกฎ
ครับ
ขึ้นได้ถึงยอดเลยกับลูกสาว <laughs> ก็ว่ามันก็แปลก
ซึ่งไม่เคยเดินขึ้น
ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยเพราะว่าถ้ามีการไป ถือศีลหรืออะไรที่ว่าสูงๆนั้นก็บอกว่านั้นก็ขอกราบข้างล่างเพราะนั้นไม่มีความสามารถจะขึ้นได้
ก็คือไม่ได้ขึ้นไปนมัสการสักทีเลย
ไม่ค่ะไม่ได้คือบอกว่าไม่ได้เลยเพราะว่า
อ๋อ อือฮึ
เหนื่อย
แล้วนี่ทานมาเป็นเวลา
ไม่เคยหยุดเลยตั้งแต่ รู้สึกว่าดีอะค่ะเดือนละ 1 กระปุก
เออ แล้วยังต้องทานยาหมอไหมฮะ
ไม่เคยเลย <laughs> แล้วก็ไม่เคยไปหาหมอด้วย <laughs> ก็ไม่ได้
อันนี้อันตรายไหมฮะอาจารย์ครับ
ก็
เป็นอะไรอ่ะจะไปทำไมอ่ะ
แต่ที่จริงถ้าจะให้ดีต้องไปตรวจนะคะ
<laughs> เนี่ย อืม
ต้องไปตรวจว่าระดับไทรอยด์ฮอร์โมนเป็นยังไง
ว่าตรวจผลไทรอยด์ว่ามีค่าเหลืออยู่ไหม อ๋อ
อืม
ค่าของเดือนที่แล้ว ปกติค่ะ
ออกกลับมาอยู่ในระดับปกติแล้ว
เพิ่งตรวจเพราะว่าซื้อโปรแกรมตรวจสุขภาพเดือนที่แล้ว
อือหือ
ก็ตรวจ แต่มันไม่มีเขาไม่ได้ตรวจไทรอยด์ให้เราต้องซื้อพิเศษอีกหนึ่งตัวคือตัวไทรอยด์
อ่าฮะ
ก็ตรวจปรากฏว่าปกติ
อืมอาการหอบก็ไม่มี
ไม่เป็นไรเลย
หายใจสั้นๆก็ไม่เป็นแล้วทานจุไหม
ไม่เป็นค่ะ ก็ยังทานได้เก่งเหมือนเดิม
ก็ยังทานจุเหมือนเดิม
ผมอยากจะเรียนท่านผู้ชมนะครับที่ชมรายการนี้นะออกทาง
ครับ
TNN 2 ให้เข้าไปดูในเว็บไซต์ของเรา
อืมอืม
bim100.com เนี่ยมีผู้บริโภคของเรารายหนึ่ง ที่เป็นอาการ hyperthyroid นี่ค่อนข้างจะรุนแรง แล้วผอมมากๆเลย
ครับ
หลังจากที่ใช้ แคสเนียนี่นะฮะแล้วผมบอกให้ควบกับน้ำมังคุดเนี่ยนะ
อืม
เขาก็พบว่าน้ำหนักเพิ่มขึ้นมา10 กิโล นะฮะหลังจากได้
โอ้
3-4 เดือน
ครับ
ก็ นะแต่ก่อนนั้นก็คือดูผอมแห้งแรงน้อยเลย
อืม อืม
แล้วก็บอกทรมานมากแรงเรี่ยวแรงไม่มีแต่ตอนนี้สุขภาพดีมากนะครับ
ครับ
ก็จากการที่เขาใช้ เช้า1 เม็ด
อืม
ก่อนนอน1 เม็ดแล้วก็น้ำมังคุดควบถ้าหากไม่แน่ใจ
ครับ
หรือว่าอยากจะประหยัด อาทินอกซ์เช้า1 เม็ดก่อนนอน1
อืม
เม็ดลองดูอย่างนั้นก่อน
อย่างนี้ไม่ต้องทานน้ำมังคุดใช่ไหมคะ
ไม่ต้องน้ำมังคุด
เพราะว่าตอนนี้หนูก็ทานได้แล้ว
ครับ
ค่ะ
อืมก็ลองเป็นเช้าเม็ดหนึ่งเย็นเม็ดหนึ่งเป็นอะทรีนอล อ่าสีชมพูนะครับก็จะช่วย
แต่ตอนนี้เขาหายแล้ว
อ๋อถ้าอย่างนี้หายแล้ว
แล้วอย่างนี้ต้องทานไหมคะ
ทานเพื่อความสวยความงามเพื่อมีชีวิตอยู่ 100ปี
หนูชอบค่ะอย่างนี้หนู
โอ้ถ้าทานเพื่อความสวยเนี่ยง่ายๆเลยกาซิเนียฮะ
ครับ
<laughs> ก็เช้าหนึ่งเม็ดเย็นหนึ่งเม็ดก็ได้
ครับพอแล้วครับ
นะครับก็เพียงพอแล้วนะครับ เนี่ยคิดได้แล้วฮะขอสวยไว้ก่อน